สวัสดีครับ วันนี้คุณรอดจากคุณลุงบ้า เปิดประตูดิ เปิดหน่อยดิ เปิดหน่อย เปิดหน่อยดิ ไอหมู ไอหมู เปิดหน่อยดิ มา มามาห่วงเธอ คน แต่คุณรอดจาก ภารกิจล้มเหลว เนี่ยมันเสียงอะไรโอ๊ยยีชิบหาย โห เนื้อสัตว์หมู โห อะไรอ่ะ ของของใครอ่ะ เฮ้ย ไอ้นี่นะ ไอ้นี่โง่มากโห คุณรอดจากภารกิจล้มเหลว ภารกิจนะคุณ คุณจะคุณฆ่าคุณไหม โห อย่างแรงอ่ะ ลองจะไป ลุ้นจังว่า มีอะไรอ่ะอ๋อ เรียกเขาไปดิแต่มันก็ไม่ไปอ่ะไอหมูอ่ะเฮ้ย เจ ติดแต่โค้งโค้ง ติดโค้งนี่มันติดโค้งไม่ติดโค้งอ่ะ ให้หมูมันจะติดโค้ง เขาจับหน่อยดิชี้หน่อยดิมันจะติดโค้งไปทั่ว โอ้โห กินให้อิ่มนะหนู โอ้ย ควายไม่ ควายให้ไม่ อุ้ยหืม อีกสองวิ สองวิ สองวินาที
มีลงไอรี
ช่วยใคร พ่อค้าอยากอยู่บ้านคนเดียว พ่อน้องไม่ต้องรีบผ้าหรอกรีบวันจันทร์ไหม ให้พี่ส้มดิ ให้พี่ส้มดิพ่อ
รีดนี่ชุดนักเรียนทำงาน